ที่จะสนใจ ผู้ใด ทั้งใจเธอไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้องนะคะ โอ้
ไม่เอาไม่กลับแล้วครับอยู่นี่กันก่อน
เก่งที่สุดแล้ว
เดี๋ยวกำลังคุมเสียงตัวเองไม่ให้กระเซาอยู่นะ
ฉันจะไม่ให้พวกเธอคุมเสียง เธอเห็นความรักที่เขาให้เธอไหมล่ะ วันนี้มาถึงแล้ว มีอะไร ในใจ อยากบอกกับคนที่รักคุณ แล้วก็ทุ่มเทให้คุณมากขนาดนี้ เอาเริ่มที่พี่บิลลี่ก่อนค่ะ
ไม่ร้อง
พี่บอกว่าไม่อยากให้ป๊าป๊าร้องไห้ป๊าป๊าก็จะไม่ร้องไห้ โอเค <laughs> คือ มันเหมือนว่า
เอาเถอะนะ
มันเหมือนว่าที่เราดูคลิปเมื่อกี้เนี่ย เราเห็นตั้งแต่ ภาพความทรงจำความรู้สึกตั้งแต่ตอน เวิร์กช็อปตอนนู้นที่มีภาพที่เราไปถ่ายที่ RCA เนาะ ตอนแรก ความอบอุ่นตอนนั้น จนถึงตอนนี้ มันใหญ่ขึ้นแล้วมันอุ่นขึ้นกว่าเดิมมากๆวันนี้ครอบครัว ของพวกเรา ใหญ่ขึ้นมาก แล้วผมรู้สึกดีใจ รู้สึกที่ เหมือนพวกเรา เวลาพวกเราไปงานอะ พวกเราแค่แบบ
ไม่ร้อง
อยากเจอพี่ๆ ทุกครั้ง
อยากเจอเหมือนกัน
อยากเจอ เสร็จงานแล้วอยากเจอ อยากคุยกันทุกครั้ง ถึงแม้ว่า เวลามันจะน้อยแต่ผมรู้สึกว่า ช่วงเวลานั้นมันมีค่าสำหรับพวกผมมาก เพราะว่าพวกผมแค่ พวกเราไม่ค่อยได้ออกงานกันบ่อยก็เลยไม่ค่อยได้เจอ ทุกครั้งมันเลยรู้สึกแบบ อยากคุยกับพี่ๆมากๆมากๆจริงๆอยากขอบคุณพี่ๆที่ เอ็นดูพวกเรา รักพวกเรา และที่สำคัญ ผม อยากให้พี่ๆทุกคนหันไปมองข้างๆครับ เพื่อนๆนอกจากที่พวกเรา ได้อยู่ด้วยกันทุกคนยังได้มิตรภาพดีๆ ที่เกิดขึ้น ผมเห็นพี่ๆมาจากต่างจังหวัด พี่ๆที่เดินทางมา พี่ๆคอยดูแลซึ่งกันและกันผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ารักมากๆเหมือนพวกเราเป็นครอบครัวจริงๆครับ ผมเห็นแล้วรู้สึกว่า อบอุ่น ดีใจและอยากให้จับมือกันแบบนี้ไปนานๆนะครับผมกับเซ้งก็จะจับมือกันแบบนี้ไปนานๆครับผม อยากขอบคุณทุกคนมากๆครับรักทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
พี่เซ้งครับอย่าร้องหนักนะครับ มีอะไรอยากบอกครอบครัวของเราบ้างคนที่คอย support เราตลอดเนาะ เด็กตั้งใจ <laughs> วันนี้มาถึงแล้วค่ะเชิญค่ะ
หายเหนื่อย ผมอย่างที่พี่บิลลี่บอกเลยว่าครอบครัวมันอบอุ่นมากขึ้นอ้อมกอดที่ทุกคนกอดมันอบอุ่นแล้วมันคือกำลังใจครับเรา รู้ว่าทุกๆวันนะครับมันไม่ใช่การเริ่มต้นวันที่ happy ไปเสมอเหมือนที่เวลาเราเจอกันเรามักจะแชร์ความสุขให้กำลังใจกันเพราะเรารู้ว่า บางครั้งของแต่ละวันอ่ะแม้ว่าบางคน24ชั่วโมงเขาอาจจะ happy ตลอดก็ได้แต่บางคนอาจจะเจอช่วงเวลาที่แย่มาทั้งวันแล้วเราแค่รู้สึกว่าแบบ เวลาที่เราเจอกันเราอยากให้พี่เขารู้สึกว่า พี่สบายใจได้นะอยู่กับผม happy ได้เลยนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องนึกถึงเหตุการณ์ร้ายๆที่เจอมาอยากให้พวกเราเนี่ยมาร่วมแชร์แบ่งปันความสุขกันเพราะผมเชื่อว่า พี่เขาทุกครั้งที่มาหาพวกเราครับขนาดเราสองคนอ่ะ เราเดินทางกันไปเรายังรู้เลยบางครั้งบางงานเราเดินทางกันลำบากแล้วพี่ๆเขามีตั้งหลายคนที่มาหาพวกเราครับ ผมขอบคุณมากๆแล้วก็ เห็นทุกความเหนื่อยของพี่ๆบางครั้งที่พวกเรายืนรวมแฟนคลับผมกับพี่ยังคุยกันเลยว่า ขอบคุณพี่ๆเขามากเลยครับที่ เหงื่อพี่เขาออกพี่เขายังส่งเสียงเชียร์แบบมันคือกำลังใจของพวกเราทุกครั้งที่ เวลาเราไปงานแล้วเราเห็น พี่ๆคอยเชียร์คอยแบบหนูพี่อยู่นี่นะเห็นไหมคือผมกับพี่อยากบอกว่าผมเห็นพี่ๆทุกคนแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่อยู่กับพวกเราตั้งแต่ก้าวแรกจนวันนี้แล้วก็ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นทุกๆวันแล้วก็อยากให้จับมือกันไปด้วยกันนานๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่คือความในใจของน้องที่อยากจะบอกแฟนคลับ ซึ่งฮิปโปเชื่อนะว่าทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็คงอยากจะบอกว่าขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้กับ พวกเรา ชาวด้อมของเรา ขอบคุณที่ยังคงยืนหยัดสู้ แล้วก็อยู่กับเรามาจนถึงวันนี้ แล้วก็อยากให้ครอบครัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆต่อไป แล้วก็ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรทั้งบิลลี่และเซ้งแฟนคลับ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ จะมอบอ้อมกอดใหญ่ๆกำลังใจใหญ่ๆ ความหวังดีใหญ่ๆ ให้น้องตลอดไปจริงไหม เห็นไหม เขารักเธอนะ และวันนี้ก็เป็นวันของเธอจริงๆ ขอเสียงปรบมือให้กับบิลลี่และเซ้งด้วยค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทน
อะไรนะ เต้นอย่างเดียวเหรอ อยากเต้นให้ทุกคนดูจริงๆ
งั้นดูฉันก่อน
วันนี้มันพิเศษมากๆครับ มันพิเศษกว่า ทุกครั้งที่เคยผ่านมาเลย ครั้งนี้มันรู้สึกว่า มันดีใจอะ ดีใจอย่างที่บอกครับว่าเราเห็นครอบครัวเราจากตอนนั้นจนตอนนี้ทุกคนแบบ อบอุ่นมาก ผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณที่มีพี่ๆหลายคนที่มาจากต่างจังหวัด มีพี่ๆหลายคนมาจากต่างประเทศ เรียกได้ว่า มันคือ ความรักจริงๆที่พี่ๆมอบให้กับพวกเรา บางครั้งพวกเราก็รู้สึกว่าแบบ พวกเราสองคน คู่ควรกับสิ่งอะไรแบบนี้เหรอ
เอาครับ คือ ใช่มัน บอก อย่างที่พวกผมบอกเลยว่าเวลาที่พวกเราเสร็จจากพี่ๆเราคุยกันตลอดเลยว่า พี่บางคนมารอกันตั้งแต่เช้าบางคน นั่งรถมาจากต่างจังหวัดบางคนนั่งเครื่องมาลงเพื่อที่จะมาหาเรา เราไม่รู้ว่าเราต้องขอบคุณพี่เขายังไงหรือเราต้อง ทำยังไงให้เรารู้ทำยังไงให้พี่รู้ว่าแบบ ผมดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แบบ มาหาเรารวมถึงมาให้กำลังใจเรา ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆเราเห็นกำลังใจต่างๆเวลาที่เรา ถ่ายโซเชียลหรือบางครั้งที่เรา ไม่ได้เข้าไปวิ่งเล่น มันเป็นกำลังใจของผมในทุกๆครั้งที่เราเข้าไปแล้วเราจะเห็นตลอดว่าพี่เขาจะถามว่าตื่นหรือยังกินข้าวหรือยังวันนี้ฝนตกนะดูแลตัวเองด้วยเรา คือบางครั้งเรา ไม่ได้นึกเลยว่าโหมีคนเป็นห่วงเรา มีคนเขาแคร์เรา เวลาที่เราเข้าไปเราแบบ ผมหายเหนื่อยทุกครั้งที่เวลาเราเจอว่า โหวันนี้เราทำงานเสร็จ พอเราแวบเข้ามาเราไม่ได้เข้ามาอัปเดตเลย แต่พี่เขายังคิดถึงเรายังบ่นถึงเราเราแบบ ขอบคุณมากๆที่ยังนึกถึงกันตลอด แล้วผมก็อยากบอกว่า ผมเป็นห่วงทุกคนแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ป๊าป๊าช่วยดูแลด้วยครับ แต่เขาต้องดูแลผมก่อนนะ
จ้า จ้าพ่อ
คือ พวกผมก็เลย ไม่มีอะไรจะให้นอกจาก ความอยากจะมอบความสุขและรอยยิ้มทุกครั้งที่เวลาได้เจอกับพี่ๆ เพราะฉะนั้นช่วงเวลารวมเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของพวกเราสองคนครับ ขอบคุณที่รักกันแล้วก็ ขอบคุณที่ยังจับมือกันอยู่ ขอบคุณที่ทุกคนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ขอบคุณที่รักพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณด้วยนะคะในฐานะผู้จัดงานแล้วก็ฐานะแฟนคลับก็ขอบคุณบิลลี่เซ้งที่มอบความสวยให้พวกเรา แล้วก็อยากให้มอบตลอดไปแล้วก็อยู่กันนานๆนะคะ อยู่ให้ยืนกว่าต้นไทรต้นที่มันเกิดนั้น
ครับผม และที่สำคัญนะครับผม
<laughs> อุ้ยยิ้มแบบปะ
ที่สำคัญก็ขอเสียงปรบมือให้กับ Idol Factory หน่อยครับ ที่จัดงานวันนี้ขึ้นมา
และปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะที่คุณมาวันนี้
และปรบมือให้กับตัวเองทุกคนด้วยครับ เก่งมากๆเลยครับวันนี้ข้างนอกสวยมากๆ พวกเราเห็นโปรเจกต์ทุกอย่างในโซเชียลหมด น่ารักมากๆ อย่าลืมเก็บไว้ให้พวกผมนะ พวกผมก็อยากได้นะครับ
มีเก็บไว้นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มา สร้างความประทับใจ กับครั้งแรก First Love First Time ของเขากับแฟนมิทติ้งของเราในวันนี้ อย่าลืมนะคะ กลับบ้านอย่างสนุก เก็บความทรงจำดีๆนี้ไว้ แล้วก็มองหน้าเขาทั้งคู่ไว้ตลอดไปนะคะ